ใครเนี่ย โอ้ยนี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเนี่ย
ถูก
ไม่ใช่นี่ผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวนี้มาเป็นผู้ใหญ่แถวภูชีฟ้า
จบปริญญาโทมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม เมื่อเช้าอยู่เป็นผู้ใหญ่แถวกะเหรี่ยงลอมิดวันนี้นี่มาอยู่ภูชีฟ้าครับ
คุณมีความสามารถได้ปะล่ะ
เป็นผู้ใหญ่แถวภูชีฟ้า ภายในวันเดียวนะ
ไม่หรอกไม่ผมเสียบได้แต่ต้องให้เอ๋ยขุด
แล้วเราจะเอาลูกชิ้นมายังไง
เล่นไปกระติกครับ
อยู่ในกล่อง
ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา
โอ้แสบมากคนนี้
สูงไหมปะ
ได้กับเขาต้องนั่งเข้า
สูงไหมเหรอ
ใครเนี่ย โลโล ยิ้มมีกล้องหน่อย
อย่างเจ้า
เออ นี่แหละ
ตากล้องนะตากล้อง
แรมเลย
มันไม่มีรูอ่ะ
หิวอ่ะ
อันนี้คือเต็นท์ที่เราอยู่
ไม่ใช่แกล้งตีผิดเข้า
เต็นท์ทั้งหมดมี ห้ากี่เต็นท์วะห้าเต็นท์ นี่คือเต็นท์พินิจ เต็นท์พินิจ นี่คือเต็นท์ที่ พวกเราขาโจ อยู่ ขาโจ
นึกว่าเจ๊จะใจเด็ดใช้มืออยู่
อย่างนี้ได้ไหมถ้าอย่างเงี้ย
นี่นะเต็นท์พวกเรา
คุณมีความสามารถทำให้มันอยู่นี้ได้ปะล่ะ
เชือกนี้
work มาก
ก็จัดไปสิ
ไม่ช่วยผมเลยอ่ะ
นี่ไงเอาเนี่ยแขวนก็พอแล้ว
เจ๊รถห้าหรอ
นั่นแหละ
เออเปิดไฟ
โอ้ยเดี๋ยวมันพัง
ก็เชือกเมื่อกี้ใครเอาไปไหนได้วะ
นี่เปิดไว้ไว้
เอ๊ะเชือกอ่ะ
ไม่ต้องเล่า
ฮะ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เชือก
ต้องเล่าคิด
อ้าว
เอาไปคืนแล้วเหรอ
ช้าทำช้า
ไม่รู้ผมยังไม่ได้คืนใครเลย
แจล่ะแจฮะเฮียก็แจไปอ่ะ ไม่นั่งเข้ามันก็
นู่นพี่นิด โอ้ไม่เห็นเลยเห็นแต่ไฟ
ยิงซ้ำหลุดได้อ่ะ
หล่นไปเปล่า
ตูนก่อน เหมือนเรา
อะไรยายไปไหนแล้วเนี่ย
สูงอ่ะ
ไม่โดนหรอกใช้เก็บไปยัง
พี่นิดพี่นิดเก็บเชือกไปเปล่า
สองได้ก่อนที่วะ
เชือกยังไม่ได้เก็บจ้าเอ๋เอาไปอ่ะ
อ้าว
แจรถไปอ่ะ
ใครเอาไปวะ
ก็ผมวางไว้เนี่ย
โลเห็นเชือกป่ะ
ไปเนี่ย
ฮะ
น่าก็ไปเนี่ย
อ้าว ก็มาเนี่ยพี่ป๋องผูกอยู่อะ
ได้ถึงมั้ง ไปส่งนี่ไม่ว่าเลย เออเอากำไม่ควร ยัง
เดี๋ยวจบทริปนี้แค่นี้ก่อน
ไปอ่ะ
ย้ายเมืองข้า